บ
สวัสดีครับพีระพ้ฒน์ ศิษย์หม้อน้ำครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เตรียมตัวประมาณสิบวันกว่าครับ
อืมซ้อมอยู่ที่ค่าย
พีระพี่เดชครับ
อยู่ที่ไหนค่ายนี้
อยู่สองห้องบุรีรัมย์ครับ
จังหวัดอะไร
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ที่ไหนนะ
บุรีรัมย์ครับ
อ๋ออยู่บุรีรัมย์เลยเหรอแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรามั่ง
มีตอนฉายโบวี่มะเฟืองน้อยครับ
อ่าก็เพื่อนพี่ๆนั่นแหละใครเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
ยี่สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้กี่กิโล
สามสิบเกือบสามสิบ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าไฟเตอร์ดุดันครับ
อ่าวันนี้เราต้องมาเจอเพชรเก้าเนาะ ไม่เคยต่อยกับเขาด้วย
ไม่เคยครับ
อ่าแล้วรู้ไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ไม่เคยศึกษาครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวตอนเย็นต่อยเขาวางเกมยังไงดี
ต่อยสไตล์ตัวเองครับ
อ่ามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขเข้าเวทีเนาะล่าสุดเป็นไงต่อยที่ไหนมา
จำไม่ได้ครับเมื่อเดือนที่แล้วครับ
อ๋อชนะหรือแพ้วันนั้น
จำไม่ได้ครับ
<laughs> เอาจะไม่ได้ด้วยแพ้หรือชนะ แล้ววันนี้มาที่นี่ต่อยวันนั้นชั่งต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
อืมแล้ววันนี้ชั่งต่อยนะวันนี้ต่อยเวทยี่สิบเก้ากิโล
ครับ
เมื่อกี้ชั่งหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่าน
ผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาเอาชนะกับค่ายป่ะ
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมาโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว
สิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์เป็นกำลังใจผมเลยนะครับ
วันนี้พร้อมมาชนะนะอ่ะโชคดีครับ